เฮ้ย วันนี้พามากินน้ำเต้าหู้เว้ยพอดีไปแถวเสาชิงช้าก็เลยแวะมาดูหาอะไรเย็นๆดื่มให้ชื่นใจซะหน่อย มีมีอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย
เออจะมีเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนน้ำเต้าหู้เย็นแล้วก็น้ำเต้าหู้สลัดชี่ครับน้ำเต้าหู้สลัดชี่คือน้ำเต้าหู้ Slurpee ที่เอามาปั่นครับผมจะมีความหวานน้อย
อ๋อ อ๋อ
เลือกระดับความหวานได้ก็คือไม่หวานเลยหวานน้อยแล้วก็หวานปกติครับผม
ครับ
แล้วก็เครื่องเนี่ยสามอย่างจะเหมาอยู่ที่สิบห้าบาทสามารถเลือกเครื่องได้มีทั้งหมดสิบอย่างครับ
อ๋อ
เลือกได้สามอย่าง
โอเคงั้นเอาเป็น signature แล้วกันครับ
ได้
ให้เรามาถึงร้านเขาก็ต้องสั่ง signature ของเขาอะนะ เป็นน้ำเต้าหู้ที่เป็น Slurpee แล้วโปะด้วยท็อปปิ้งต่างๆ มีงาดำ มีวุ้น มีอะไรอื่นๆเต็มมากมายเลย กินแล้วมันก็ชื่นใจดีอะนะ ใครผ่านแถวเสาชิงช้าก็อยากให้แวะลองชิมกันดูนะ สดชื่นได้สุขภาพแถมอร่อยด้วย must try เลย โอเค ไปแล้วลุงขอแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกัน บาย
忘れてしまうよ何気ないほんのワンシーンが Everyday is a good day good day たまに立ち止まり確認する。